ต.เกาะหมากค่ะร่วมกับ NT นำเยาวชนในพื้นที่ค่ะสร้างบ้านปลาในกลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาฝั่งจังหวัดพัทลุงเพื่ออนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรให้มากขึ้นค่ะ ที่หน่วยพิทักษ์ป่าบ้านเกาะโคบตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนายไพศาลชัยลีผู้จัดการฝ่ายขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคใต้ตอนล่างบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT เป็นประธานเปิดกิจกรรมสร้างบ้านปลาพร้อมปล่อยพันธุ์กุ้งขาวและกุ้งกุลาดำจำนวนกว่า 2,200,000 ตัวภายใต้โครงการสานพลังชุมชนท้องถิ่นลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเพื่อจัดการสุขภาวะที่ยั่งยืนขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากโดยมีนายพักเอื้ออิฐสอนสังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากกล่าวต้อนรับพร้อมทั้งมีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จาก NT เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักเรียนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม
โดยก่อนการจัดกิจกรรมสร้างบ้านปลานะครับวิทยากรได้บรรยายให้ความรู้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม เกี่ยวกับการสร้างบ้านปลาและประโยชน์ของการสร้างบ้านปลา ที่ถือว่าเป็นการสร้างแนวเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์อ่อนเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำโดยวิธีแบบธรรมชาติ เป็นที่หลบภัยด้วยแล้วก็เป็นพื้นที่วางไข่ให้กับสัตว์น้ำด้วยนะครับโดยมีบริษัท NT ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำบ้านปลา อีกทั้งยังได้ปลูกฝังให้เยาวชนในพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่ครอบครัวประกอบอาชีพประมงอยู่แล้ว ได้เล็งเห็นความสำคัญของการหวงแหนทรัพยากรธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา เช่นกุ้งก้ามกรามหรือกุ้งแม่น้ำนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากนักท่องเที่ยว โดยย้ำว่าการจับสัตว์น้ำสามารถทำได้ แต่ห้ามใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมาย อย่างเช่นไซหนอน เพราะว่าสามารถใช้จับสัตว์น้ำเช่น กุ้งหอย ปูปลาทุกชนิด ตั้งแต่เล็กจนโตเต็มวัย ซึ่งทำให้เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของสัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลาได้ครับ
จากนั้นนะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ได้นั่งเรือออกไปยังกลางทะเลสาบเพื่อร่วมกันสร้างบ้านปลาแล้วก็ปล่อยลูกกุ้งพร้อมกันซึ่งการสร้างบ้านปลานะคะสามารถทำให้ชาวประมงในพื้นที่มีความเข้าใจและร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำอีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนปลูกฝังให้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ